สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
วันนี้นะกลับมาสู่ช่องหลอยหมุยอีกครั้ง เย
อืม้
ซึ่งช่องหลอยหมุยอ่ะโดนดองไปนานมากนะตอนนี้
ถูก
ก็เลยกลับมาทำคอนเทนต์อีกครั้งเนาะ
ใช
อื่ม
สำหรับวันนี้เป็นคอนเทนต์ที่เกอร์ไม่เคยทำมาก่อนเลยในช่องนะ ก็คือ
อืม
React คลิปนั่นเองครับผมนะ
ว้าว
เขินเนาะเอาจริงๆแบบไม่ได้ไม่ได้อยู่หน้ากล้องนานอะก็คือใช่ปะซึ่งวันนี้ก็ยังจะเจอหน้าเก่าเลยนะคะ
เออใช่ใช่ อืม
ก็คือไทเกอร์นั่นเองก็คือจะขออ่าเป็นเจ้าของช่องเนาะ
อืม
ใช
ถูก
แต่เปิด่มา ดองไว้นานละอะไรเงี้ยแล้วก็ฟินนะฮะที่เคย
อืม ใช
เย
ถ่ายด้วยกันที่สยาม
่
้
อืม
แล้วก็วันนี้มีหน้าใหม่หน้าใหม่หน้าใหม่น้องต้า
สวัสดีครับ
เออ ซึ่งวันนี้นะคะผมเราจะมาทำคลิป react ของทางช่องเซโซนั่นเอง ซึ่งตัวเซโซเนี่ยเราเป็นกลุ่ม อ่าสิบเจ็ดคนเ
กลุ่มใหญ่
ใช
นาะ
่
ซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่มากแล้วเราก็ทำหลายคอนเทนต์มากๆเลยนะคะผม
ใช่ ครับ
ซึ่งอยากให้ทุกคนไปติดตามช่องหลักกันนะตรงนี้ นี่
ติ้งติ้งติ้ง
อย่าลืมไปติดตามกันนะคะ เพราะว่าเราทำคอนเทนต์ออกมาเยอะมากๆ แล้วเราก็จะลงคลิปอ่าคอนเทนต์ของ สิบเจ็ด คนเนี่ยลงไว้ในช่องนี้นั่นเองนะคะผม
อืม
แล้ววันนี้เราจะมา react คลิปตัวบันเทิงเกมลับนั่นเองเย้
เย้
ซึ่ง หนึ่งในนักแสดงอ่ะของบันเทิงเกมลับนั่นคือฟินนั่นเอ
อุ้ย ว้าว
ง อยากรู้อ่ะว่าฟินอ่ะได้ดูคลิปยัง
เออ
เห็นแค่ตอนถ่าย
อืม
แต่ไม่ได้เห็นตอนที่แบบตัดเสร็จเรียบร้อยอะ
อ๋อ
ใช่ ซึ่งตอนเนี้ยเกอร์ก็ยังไม่ได้เห็น เกอร์เป็นคนถ่ายฟินเองแต่เกอร์ก็ยังไม่ได้เห็น
เออ
ใช่ใช่นี่เป็นตากล้องตากล้องก็ยังไม่ได้เห็น
เตอเออตา ตาก็เป็นตากล้อง ตาก็ยังไม่ได้เห็น
เห็นแค่ตอนถ่าย
ใช่
อืม
เออแต่ตัดต่อเสร็จแล้วไม่เห็น
ตอนนี้ก็คือ รอมาดูพร้อมกัน รอมาแบบเปิดพร้อมกันเลยอะไรเงี้ย ให้กับคนดูดูด้วย
อืม
อุ้ยตื่นเต้นนะ
อืม
ผลงานของเพื่อน
อืม อะไรแบบนี้
<laughs>
ซึ่งมันบันเทิงเกมลับนะครับ ขออธิบายขยายความก่อนว่ามันคือ อ่ารายการที่เอาเกมโชว์ เป็นพวกแบบเกมต่างๆมาเล่นในรายการเนาะ
อืม
อืม ก็จะมีกติกาต่างๆ แล้วก็มีบทลงโทษ ถ้าสมมติว่าใครแพ้อะไรเงี้ย
ใช
อืม
่
งั้นเราไปดูกันเลยไหม
ๆเริ่มเลย
นะ เริ่มเลยนะ อุ้ยตื่นเต้นทำไมขนลุก
<laughs>
ไม่กล้าดูตัวเอง
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการบันเทิงเกมลับค่ะ
โอ้ย
เออ
เออ แล้วฟินแบบถักเปียน่ารักมากอ่ะ น่ารักมากเออ
มารุโกะมารุโกะ
เซฟโซนค่
กด น่ารัก
เออ
ะ
เข้าซึมเลยตอนนั้นอะ
วันนี้อยู่กับน้องเฟียสนะคะ
โอ
เอ้ย้
สว่าง
โอ้
เปียส
เลยสวย
ยหัวทองเชียว
<laughs>
ความรักพ่อ
เออความรักพ่อสุด
รายการของเรามีน้องน้ำหวานค่ะ
เออ
ๆอืม feel feel หวานๆเนาะ
อื
มองนานๆอุ้ยตัดดีนะพูดเป็นเล่นไป
น้องฟินค่ะ
ต้องยกความดีความชอบให้คุณบูลลี่เนาะปิ๊ง
เออ
อ่ามาแล้ว
เอาเรื่องต่อ
น้องสีตาค่ะ
เออ
อะไรมาเล่นกัน
เล่นกับไฟ ร้อนๆที่นี่
น้องโนราค่ะ
เอเนจี
มาละมาละ
อื
นี
ม
่
นี่
หวานเนาะ
ใช่สวยมาก
และคนสุดท้าย น้องปาล์มค่ะ
เออผู้ชายคนเดียวนะคะ
ตื่น ตื่นยังเนาะ
ผู้ชายคนเดียวสุด
เพลง เพลงโคตรได้อ่ะ อืม
โดยวันนี้เรามีเกมให้เล่นไปชมรูปแบบของเกมและกติกาของเกมได้เลยค่ะ
อืม
เออ
กติกาเกมภารกิจลับ ผู้เล่นทุกคนจะได้รับภารกิจพิเศษคนละหนึ่งภารกิจ
ๆอืม
ในระหว่างเล่นเกมนั้น ผู้เล่นทุกคนจะต้องพยายามทำภารกิจให้สำเร็จ และห้ามถูกผู้เล่นคนอื่นจับได้ ถ้าผู้เล่นคนใดทำภารกิจไม่สำเร็จก็จะถูกลงโทษ เกณฑ์การให้คะแนนนั้น
เฮ้ยแต่ภารกิจนี่คือแบบ
คือใครทำภารกิจสำเร็จก็รับไปเลยห้าคะแนน
ง่ายอยู่นะ
เออ
และใครทายภารกิจ
เห็นไหมล่ะ
เออ
ของผู้เล่นคนอื่นถูก
ตอนตอนแรกคิดไปเยอะมากเลยอะ
ก็จะได้เพิ่มอีกคนละห้า
จากใจ
สุดท้ายคือแบบเอ้า
คะแนน
เออจากใจจาก
รอดูรอดู
นี่ไงคนแรกเลย
ใจนี่ไงมาแล้ว
คนแรกเลย คือเหมือนรู้ใจอะ
เออ
ว่าฟินต้องมาคนแรก
ก็คือเปลี่ยนทรงผมไปเรื่อย
อ๋อเขาให้สุ่ม นี่ไง
อืม
ให้สุ่มสามอันนะ
ไอ้ปาล์ม
คือไม่อยากพูดเบื้องหลังเลยอ่ะ
จิ้มทำไม
คือไม่อยากพูดเบื้องหลัง
รอดก็ไม่เอาด้วยนะ
อันเนี้ยคือเขาว่าปิดอันนี้ไว้เนาะไม่ให้รู้เนาะว่าภารกิจอะคืออะไร
ใช
ใช่
คือ่ให้ให้คนดูลุ้นเองอีก
อืม
ลุ้นแล้วลุ้นอีก คนลุกไปหมดแล้ว
ตอนนั้นอยากรู้ของเพื่อนมากแล้วแบบ ไม่อยาก แบบไม่กล้าทำอะไรเลยอะ
อ่า
คนนั้นคุ้ง
เออเช
เออ
เอิ
ด
เชิด
อ
แต่เดี๋ยวนะยาย ดัดมาดูภารกิจอะวันหนึ่งคนดำวันถัดมาไม่มีคนดำแล้วคือยอมแล้ว เรียบร้อยผมทองโลน
คือเขา เขายอมไวนะคน
เออ
อืม
นี้
กติกาเกม ยิงให้โดน ลงให้ได้
อ่าเกมแรกเริ่ม
โดยผู้เล่นแต่ละคนจะต้องยืนตรงจุดที่กำหนด
มามา
อุ้ย
โดยใช้
อย่าง
อันเนี้ย
ห่วงยางยิงลูกปิงปอง
ยากอ่ะ
แล้วที่ทำไม่ได้อะ
ให้ลงแก้วให้ได้มากที่สุด
นี่ดีด
ตอนลอง
ภายในเวลา
ใส่มือ
เล่นอะ
ที่กำหนดไว้
ตัวเองเต็มหืม
ซึ่งลูกปิงปองหนึ่งลูกมีค่าเท่ากับหนึ่งคะแนน
เบื้องหลังอันนี้ ไปแอบเอาหินเอามอมาใส่
ทุกคนเข้าใจกติกาแล้วเนาะ
เฮ้ย เราก็บอกเขาหมดเลย
คิดว่าตัวเองได้กี่คะแนน แต่น้องน้ำหวานล่ะคะ
สิบห้าก็พอไม่ถึง
<laughs>
มั่นใจเต็มร้อยสาวน้อยคนเก่ง งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะกับเกมแรกกับน้องน้ำหวานค่ะ
เออ
เฮ้ยทำไมหวานมันยิงโดนวะ
คือมัน มันยิง
เออ
ก็ยิงใกล้อ่ะ
อ่ะ
เออ อุ้ยเกือบลง
แต่แต่เอาจริง คือ ยิงให้แบบมันหลุดออกจากนิ้วอ่ะมันไม่หลุดออกจากนิ้วมันโดนนิ้ว
มันโดนนิ้วมันเจ็บนะ
เจ็บนิ้วแทน เออ ฮะ
คิดทำไม คิดทำไม
ช่วยช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
บิวบิวบิว
มาแล้ว
มาละ มาละฟิน
เฮ้ย
เอาแล้ว
ใครเรียกน้องเข้าซึม นั่นน่ะเห็นปะ
แล้วมันยิงไม่ออก
แค่หยิบออกจากนิ้วยังไม่ได้เลย
มันเจ็บนะ โอ้ยลงแล้ว
เอ้ยได้แต้มหนึ่งแล้ว เออเอา
อืม
แล้วข้างหลังอ่ะแกล้งให้เสียสมาธิบ้าง
เอา เออ เอาโอ้โหกอดกันแล้วเอาข้างหลัง
จะหมดเวลาแล้วยังไม่ถึงครึ่งเลย <laughs> ไม่หลุดออกจากนิ้วอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ
โอ้ยมันเจ็บนะ
คือเห็นแล้วชัดเจนอะว่าโดนดิวตัวเอง ฟิน
ไม่พอเวลามันจำกัดอ่ะมันยิ่งลนด้วยแบบ
เออ เอาบิวบิว
ไม่ตอนนั้นอ่ะคือเพื่อน ตอนเบื้องหลังคือเพื่อนอะไรวะให้ทำหนึ่งนาทีไม่โดนสักลูก
หน่อยปะ
<laughs> น้อย
เอาดีๆ
ไอ้ปา
สงสารปาล์มอ่ะ
ก็ปลามันขายาว
ปาล์ม
แต่ปาล์มมันเป็นชายแท้คนเดียวทุกคนก็บิวกัน
<laughs> ตอนนั้นคิดไงใส่เสื้อขาวดำไป
โหอะไรวะ
เนี่ยเนี่ย
เอ้ย
โอ้ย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 
มือจะติดลูกปิงปองอยู่แหละพี่
ไม่เลย
วายหมดเวลา
คือคืออีกนิดนึงอาจจะใช้นิ้วสะกิดลงแล้วอะ
ใช่ใช่
โนราสูตรเหรอโนราสูตรเกมแรก
โอ้โห
ไปแล้วนะคะวันนี้เรามาสรุปคะแนนกันเลย
เออ
ซึ่งคะแนนอันดับหนึ่งของเรานะคะมีสองคนด้วยกันครับก็คือ น้องหวานกับน้องปาล์มห้าคะแน
เอ
น
<laughs> ยิงได้ไง
อ
ส่วนน้องเฟียสกับน้องปินสองคะแนน
เออน่ารัก
กูซึม
ซึมเลย
หนึ่งคะแนนค่ะ และตามมาติดๆคือน้องโนราค่ะคะแนนกำลังตามมา
คะแนนกำลังตามมา
คะแนนกำลังตามมา
ส่วนลำดับต่อไปนะคะ ไปเกมที่สองกันเลย
ไปเลย
กติกาเกมเด้งดึงให้ลงแก้ว
อ๋อ
แรงดึง
โดยผู้เล่นแต่ละคนจะต้องยืนตรงจุดที่กำหนด โดยเด้งลูกปิงปอง
เอา
แล้วช่อง
ตกลงให้กระดอน
จริงอันนี้
ช่องว่างอย่างเยอะ
ลงแก้วให้ได้มากที่สุด
เนี่ย
แล้วอะไรนะ
เวลาที่กำหนด
แก้วอ่ะใหญ่นะ
ซึ่งลูกปิงปองหนึ่งลูกมี
เออ
แต่ว่าถ้าแบบ
ค่าเท่ากับหนึ่งคะแนน
ทิ้งไอปลาน้ำหนักไม่ดีอ่ะ ไม่ลงนะอุ้ยเอา
ใช่
ดูดิ
อ๋อ
ลูก
หมด
นี่ลงไปลูกเดียวเอง
ไม่เลยแต่คนหลังกล้องอะทำได้ทุกคนเลยนะ
โอ้
<laughs> คนที่เล่นอะทำไม่ได้เลย
ไทเกอร์ลองแล้วสนุกนะเอาดีๆอ๋อโนราคะแนนกำลังตามมา
เลิกเลิก เลิกลักหรือเปล่า เออ
เนี่ยตามมาแล้ว
นี่ไงตามมาแล้วหนึ่งคะแนนอุ้ยสองแล้ว
ตามมาละตามมาละ
เกมนี้ก็ทำได้ดี
โนราเขาทำเป็นเล่นนะ
เอ้ ย เดี๋ยวยาย <laughs> ช็อกไปแล้ว
อีกนิดอีกนิดนึง เฟียจะโยนเข้าแก้วแล้วนะไม่เด้งดึงแล้วนะ
เออ
เฮ้ย
ตอนนั้นอะคือแบบท้อแล้วอะแบบโดน
เครียดอะดูฟินอะดูเรื่องดูฟินเลย
โดนแน่
เฮ้ย
ก็ดูดิได้แค่สามคะแนนอะ
อุ้ย
อุ้ยหวานนำว่ะ
สามคะแนน
สุดท้ายแล้วนะครับ วันนี้ว่ามีใครถามเบาๆว่ามีบางคนยังทำภารกิจเราไม่สำเร็จ
อ่าภารกิจเราไม่สำเร็จ
และมีบางคนที่ทำสำเร็จแล้วนะครับทุกคน
ใครกันนะ
โดยเกมของเรา
ใครวะ
ตอนนั้นใครวะจำไม่ได้
นะคะ ยังไม่จบเพียงแค่นี้ เดี๋ยวทุกคนจะต้องมาทายกันที่หลังเหมือนเดิม
ขนาดจะ เป็นเบื้องหลังตัวเองนะ
เออ
ครับ ใครทายถูกก็ได้รับคะแนนไปเลยครับ
ลืมอ่ะ
เอ่อแล้วมีใครพอจะรู้ว่าภารกิจเพื่อนบ้างไหมมีใครอยากทายไหมเอ่ย
ขอทายขอทาย
อ่าแล้วน้องหวานจะทายใครครับ
ขอทายสิตาละกัน ยังไงสิยังไง ฉันเห็นเธอเต้นฉันเดาว่าภารกิจเธอไม่ใช่ของเธอคือเธอเต้น
อ่ายังไงครับ
ใช่ไหมใช่ไหม
ถูกไหมเอ่ย
ไม่ค่ะ
อ่าไม่ถู
โอ
ไม่
้
กแล้วมี
ย
อ๋อทายคนแรกไม่ถูกเลย
ใครพอจะเดาได้ไหมครับว่าสีตาคือ
เออ
โปะมาก
อาสีแบบ
ให้ทุกคนจับเสื้อของ
ไม่ได้ครับไม่ถูกไม่ถูกอ่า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 มาเริ่มมี
ไม่ใช่อ่ะ งั้นขอ
เออ
สองคนละ
ให้
เออ
เพื่อน แตะตัว อุ๊ย หรอ
น่าสนใจน่าสนใจยังไงครับ ว้าว โดนตัว
อุ๊ย
ยังไงคะ
ใช่
ว้า
เอ้ย
ฟรีนทายถูกคนแรกเลย
ทำอย่างไรก็ได้ให้เพื่อนสามคน ใครก็ได้ตบไหล่คุณ
รู้ได้ไงอ่ะ
เอา แต่ดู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 แล้ว
ก็ดู
เออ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 
โนรา
ความพยายามไม่เคยทรยศใครนะ
อีหวานก็มาเพิ่มหวานไม่มาเพิ่ม เอา
ช่วยช่วย เออนวด เอาเรียบร้อยเรียบร้อย
เสร็จโกเวอร์
ได้น้องฟินไปนะคะเก่งมาก
อุ้ยคะแนนตกไปที่ฟินนะ
เก่งอ่ะ เออ
อุ้ยขอทายอีกได้ปะ
ได้ได้มามาน้องน้องหวานจะทายใครตอนนี้
ทายไอเฟียส
อุ๊ยแรงมาก มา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 
เออ
ถ่ายถ่ายให้ถ่ายรูปเพื่อน
ไม่ถูกค่ะ
อืม
ไม่ติไม่ถูก
ถ่ายรูปเหรอไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ถูกค่ะ ไม่ถูกไม่ถูกไม่ถูกใครคะใครคะ
ให้เพื่อนเต้น
ไม่ถูกค่ะ ใครอีกไหมคะมีใครอยากทายอีกไหมคะ ปาอยากทายหรือเปล่าไหนดูสิ
ดีใจนะที่ปามพูด
ต้องให้เพื่อนถ่ายรูป ไม่ถูกค่ะ
อ่ะ มีด้วยอ่ะ
มีโดน
ไม่ถูกค่ะ
มีด้วยอ่ะ
มีใครอยากทายอีกไหมคะน้องฟินอยากทายไหมคะ
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้สิ
ไม่รู้นะงั้นขออนุญาตเฉลยนะคะคุณพี่
คนพี่ไปไหนคนพี่
ทำอย่างไรก็ได้ให้โนราขยิบตาให้คุณ
โอ้
โอ้โห
เออเออเออ มันจะทำยังไงวะยากไหม
อืมทำไมเป็นนะ <laughs> ยังไม่รู้เลย
ไม่สงสัยกัน ไม่สำเร็จ
มามามีใครอยากทายของใครไหม
ส่ง ยาย เฟียน
เกี่ยวกับผม ให้เพื่อนจับผม
จริงนี่ว่านะนี่ขอทายก่อน
แต่
ตอนแรกกะจะ
อันเนี้ยหวานมันกระดีกระดาผิดปกตินะ
ให้เพื่อนเต้น
ไม่จะตอนแรกจะทายตั้งแต่แรกแล้วว่าแบบกระโดดตบแต่
เออ
เนี่ยเอามาไปให้เดี๋ยวมามามา
เขาเรียกอะไรวะ
ไม่ใช่ของฉันคืออะไร
โดดตบตลอดเวลาเลยตั้งแต่แบบก่อนถ่ายยันถ่ายจบไปแล้วยัง
เออเออ
ไม่น่าทาย
กระโดดตบ ก็
เออ
อะไรแล้วแต่ว่า
เลยไม่รู้
แสดงว่าของหวานคืออีกแล้วใช่
ใช่ใช่
เดี๋ยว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 รีบเฉลยเธอคุณผู้ชม
มี แต่ energy เยอะจริงๆนะตอนถ่ายอะ
เออแต่ว่าเอเนจีเยอะจริง
แน่นอนไม่จริงไม่ใช่
มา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 
กระโดดตบห้าครั้งต่อหน้าเพื่อนของคุณ
แล้วก็โดนตบตลอดเวลา
ห้าครั้งต่อหน้าเพื่อน แรงมาก
แรงมาก
ก็ทำได้นะ
เออก็ ก็กระโดดตบอยู่อย่างนั้นนะ เออ
ไม่สนใจใครด้วยนะจะโดนใครก็ไม่สนใจ
เออ เออ โอ้โห
อ๋อ
เออเออเออ
เออเออ
เออ ช่วยกัน
เกินละ
<laughs> กี่ครั้งแล้ววะ
เกินสิบอะ
คือเลิกเกิน
ก็ตั้งแต่ก่อนถ่ายอีกอะ
อ่ะ
เหลือใครยังไม่ทายบ้างนะเหลือน้องโนราน้องปีแล้วก็น้องปามีใครอยากจะทายสามคนนี้ปะมีใครผมมั่นใจไหม
ยังไม่รู้เลยอ่ะอันนี้ทำอะไรอ่ะ
เออ เนาะ
อันนี้ทำอะไรอ่ะ
ทั้งขยิบตาทั้งกระโดดเต้นลอยไปหมดอะอะไร อ่ะอ่ะ
ไม่เขียนเลย
อ่ะเฉลยเลยเฉลยเลยไม่มีใครตอบถูกแล้วตอนเนี้ย
ผิดได้
ทำอย่างไรก็ได้ให้สิตาส่ง mini heart ให้อ๋อก็ว่าอยู่ส่ง mini heart อยู่อย่างนั้นอะ
เฮ้ย
อย่างนั้นอะตัวเอ้ย
ไม่ได้อยู่อย่างไง กูปวดหัว
ทำอย่างไรก็ได้ให้เสียตาส่ง mini heart ให้คุณ
ตีนกาจะขึ้นแล้วเนี่ยแล้ว
โอ้ยแล้วเสียตาเป็นคนแบบ
ติดตามไม่สนใจ
เออ เฮ้ยแต่เก่ง
อ้าว
อ่า
แต่เก่งนะ
เอาผ่านเลย
เก่งนะเล่นทีเผลอนะ
ใครนะเหลือปามีใครอยากทายปาไหม
ชายเดียว
ใครอยากทาย
ชายเดียวในแก๊ง
ถูก
ทำอะไรอ่ะ
แล้วเราอันนี้
เออภารกิจอะไร
เออเอามาอีกแล้ว
ไม่ ใช่
ตอนนี้เหลือแค่ปาล์มปะ
ไม่แต่เขา
character
อ๋อเหลือของฟินด้วย
ทำตัวนิ่ง
อมยิ้มไม่ใช่
ควร
ก่อกวนเพื่อนตอนเล่นเกมไม่ใช่
ให้หวานถีบ
ก้นเหรอ
ๆโคตรหวาน
อ่าเฉลยเลยเฉลยเลยไม่น่ามีใครแล้วละ ซึ่งของผมเนี่ยครับ เจ้าตัวได้ทำแล้วด้วย
เออ
อ๋อนึกออกแล้ว <laughs> นึกออกแล้ว
เออ เออ
ว่า
ทำอย่างไรก็ได้ให้เฟียสตบมือให้คุณ
อ๋อ
เอาทางเลยเออ
ทำตั้งแต่ต้นจนจบอ่ะยายอ่ะ
introvert ดีดหนังยางใส่เพื่อน
ดีดยางใส่เพื่อน
จับผม
ครับผม ครับผม
จับผมจับผม
เกือบเกือบ เกือบถูกเกือบถูก
ลูบผมตบหัว
โอ้ตาย
เกือบไม่ถูกเนาะ
hardcore จังล่ะ hardcore จัง
จับเสื้อ
จับเสื้อ
ใกล้เคียงสุดแล้ว
ใกล้เคียงสุดแล้วเฉลยเฉลยเฉลย
มันไม่มีใครทายของฟินถูกเลยเนาะ
ทำอย่างไรก็ได้ให้หวานลูบหัว
อ๋อจบ
โอ้โห
แล้วแบบ อะไรอ่ะเลือกคนไว้แล้วอ่ะไม่ใช่แบบเพื่อนคน
เออ
fix ไปแล้วอ่ะ
ไหนก็ได้
เออ ตั้งแต่ต้นเลย
สวยเลย
คือดูลี่อ่ะตัดต่อขยี้มากอ่ะนะอะไรอย่างเงี้ย ทำอะไร อยู่เฉยๆก็ภารกิจสำเร็จเลยเหรอ
ค่ะ ตอนนี้ก็ดำเนินรายการมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว นั่นก็คือช่วงของการสรุปคะแนนทั้งหมดที่เราเล่นมาก็คือคะแนนเกมที่หนึ่ง
อืม
เกมที่สองเนาะ แล้วก็เกมที่สามก็จะเป็นทายภารกิจลับร่วมกับทำภารกิจลับนะคะ ซึ่งตอนนี้เราได้ผู้ชนะมาแล้วก็คือ คะแนนเต็มอยู่ที่ สิบห้า คะแนนที่สูงสุดตอนนี้นะคะ
โอ้โห
อุ้ย
นั่นก็คือ
เยอะนะ
คือใครคะ
เต็มยี่ห้าหรือสามสิบนะยี่ห้า
เต็มสามสิบ
เต็มสามสิบ
น้องน้ำหวานค่ะ
โอ้ หวานมันชนะเนาะอื้อหือมันชนะมันกระโดดตบกี่ครั้งอะ
และภารกิจนั่นก็คือสิบสามคะแนนได้แก่น้อง
เออ
ไม่รู้
น้องฟินค่ะ
อุ้ย
เห็นไหมล่ะ
เออ
ถ้าไม่มีภารกิจ
ต่อไปนะ
ก็
ลับก็โดนนะ
คะ สิบคะแนนค่ะ
อาจจะจับอยู่นะ
นั่นก็คือ
จับอยู่อย่างนั้นอะ
น้องปาล์มค่ะ
เออ
หนูอยู่เฉยๆหนูก็ได้อะลูก
เหลือสามคนนะคะคะแนน เจ็ดแปดเก้า
โอ้
โอ้ย
ยเฉียดนิดเดียว
คือเฉียดเนาะ ส่วนคนที่ได้เก้าคะแนนนั้นก็คือ
คือ
น้อง โนราค่ะ
เออ
อุยโนราพลิกจากศูนย์นะ
ใช่
พลิกจากศูนย์ใช่ไหม
มาได้เกมที่สองวะ
เออแล้วก็
ใช่ใช่
ภารกิจลับอีก
ซึ่งคนที่ได้คะแนนน้อยที่สุดนั่นก็คือ
มานี้อีกเลย
เจ็ดคะแนน
แรงมากแม่
คือจะรู้ยังว่า
คือ
น้อง
น้อง
เป็นนิค่ะ
<laughs> เรียบร้อย
บทลงโทษก็อยู่ในมือของน้องฟินแล้วนะคะ ซึ่ง ดูเรื่องมากเลยอ่ะ
คือตอนนั้นอะมีบทลงโทษมีสองอันปะ
อืม
อะไรนะ ที่
ฟ้าทะลายโจร
ฟ้าทะลายโจรกับอีกกลมๆอ่ะ
บอระเพ็ดปะ
ไม่ใช่
ใช่
เออมะม่วงหาวมะนาว
เออมะม่วงหาวมะนาวโห
เออมะม่วงโอ้โห
เรามาลุ้นกันเลยนะคะ
คือมันได้อะไรวะ
หมายเลขหนึ่งค่ะ
อะไรอ่ะ
นั่นก็คือ
แล้วเปรี้ยวมากวันนั้นก็จำได้เลย
นั่นก็คือ นั่นก็
ก็แอบหยิบกิน
เออเบื้องหลังอะแอบหยิบกินกันหมดเลย
คือ มะม่วงหาวมะนาวโห
ต้องกินหมดเลยปะเนี่ย
เอาจริงๆนะ
เปรี้ยวปี๊ดบอกเลย
แล้ววันนั้นก็ไปซ้อมวอลเลย์ต่อก็ปวดท้องจุดๆปวดท้องแบบปวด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 
ของโปรดแต่ว่า กินผักไม่ได้จริง
เอาแรกเลย
แล้วมันยังแบบ สีมันยังแบบ
ยังไม่
อุ้ยขนลุกอ่ะ ขนลุกเปรี้ยว
พยายามแล้วพยายามลืมตาแล้ว
เข็ดฟันเลยล่ะ
อร่อยมากค่ะแม่อยากกินนะคะ
โอ้
ไม่เป็นไรอ่ะ กินเลยกินเลย กินเหม็นเขียวไปแน่
เออ
ซึ่งรายการของเราก็
นี่ไงฟ้าทลายโจร
จบไว้ ณที่นี้ ติดตามกันใหม่
หามาได้ไง
อี พีหน้ากับพวกเราเจ็ดโซนค่ะ
แล้วออกมาทางต้นเลย
โอ้โห
เอาชิม
อายชิม
อ๋อแล้วชิมด้วยนะอุตส่าห์
เอ้ยจบไปแล้วสำหรับคลิปบันเทิงเกมลับคลิปแรกของช่อง
เออ
เออ
เราเป็นไง ได้เห็นตัวเองเอาถามฟินก่อนได้เห็นตัว
ก็
อืมเอาฟินก่อน
เองจากในคลิป
ก็ อายนะ
ไงเนี่ย
คือ
นี่ สำหรับเพื่อนนะนิ่งๆแต่ยิ่งใหญ่นะ
เล่นเกมแบบ อ๋อ
นิ่งๆแต่ยิ่งใหญ่นะ
มัน ภารกิจมันก็แค่ลูบหัว
เออชิวชิวชิวเออ
ชิวๆเว้ย
ก็คะแนนมาอันดับสองเลยอะต้าคิดเอา
เว้ยเว้ยแต่แต่ตอนแรกอะคิดไว้แล้วว่าแบบเอ๊ะไปทำไงให้แบบหัวหัวชนใครสักคนเนี่ยแหละแล้วให้หวานโอ้
อืม เออเออเออ
สรุปไม่ต้องทำอะไรเลยหวานหวานลูกหัวเฉย
ไม่แล้วคือปกติอะ
ชิวชิวนิ่ง
ปกติอะฟินฟินไปมอบางทีฟินปล่อยผม
ๆอืม
ฟินปล่อยผมบ้างมัดผมแบบนี้บ้างใช่ไหม
อืม
เออ
ไม่ค่อยถักเปียไง
ใช่
อืม
คนมันแบบ มันเป็นอะไรที่แบบ how to present อะวันนั้นอะ
วันนั้นมาแบบ มามามารุโกะเลยอะวันนั้นอะ
เออ
มัน
แล้วคนมันชอบ
ใช่
ทำยังไงก็ได้ที่แบบให้ผมมันเปลี่ยนบ้างไงเพราะว่าคลิปเก่าๆก็ปล่อยผมมาผมสั้นๆอันนี้มันมัดผมได้แล้วก็มัดเลย
เออ เห็นไหม พี่ก็เลยแบบ ฮะ
ไม่ใช่แค่ตอนถ่ายรายการนะแบบเบื้องหลังอะก็จับมีคนรูปจริงๆเพื่อนทุกคนแบบรูปหัวปีนหมด
อ่า อืม
งงไปหมด เนี่ย
ง่ายเลย
แล้วต้าต้ามองไงแบบอาต้าเป็นตากล้องเดี๋ยวต้าเป็นตากล้องเลย
ตากล้องเหรอเอาจริงๆอ่ะ
เรียก
ต้องยกความดีความชอบให้แบบคนตัดต่อนะตัดต่อมาดีมากจริงๆนะแบบ
อืม ดูรี่ตัดดีมาก
ใช่แบบ
ดูรี่แต่ดีมากนี่นะฮะหน้าดูรี่ตึ้ง
อินเสิร์ตอินเสิร์ต ไม่จริงๆตัดดีแบบเกินความคาดหวังของเราไว้ตั้งแต่แรกมากๆอืมแบบทำให้รายการมันสนุก
คือขยี้บทได้ดีอ่ะ
ใช่ใช่
ขยี้ตัวนักแสดงได้ดีมาก
ใช่
ขยี้แบบขยี้มากแต่
ขยี้แต่ละคนคือแบบ
ขยี้
ขยี้ฟินอ่ะ อยากให้ภาพแปะไว้ตรงนี้มาก
ขยี้บินแบบ
ปึ้ง ว่าแบบหน้าฟินอ่ะโดนขยี้หนักมาก ขำมาก
แบบโอ้โห ชอบชอบ
ไหล อยากให้ขยี้ปาล์มมากเลย เบื้องหลังคือเหมือนเคี่ยวปาล์มมากเลย
คือเกอร์อ่ะเป็นผู้ช่วยไงวันนั้นผู้ช่วยผู้กำกับแบบคอยกำกับอยู่ข้างหลังใช่ปะ
อืม
อืม
ก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ย เราจะแบบ คลิปมันจะออกมาเป็นยังไงวะอะไรเงี้ย
อืม
อืม
คือเรามองภาพไว้แล้วนะ
อืม
เรามองภาพไว้
อ่า
เออ
แล้วแต่ว่าในหัวเรามีเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์อะไรเงี้ย แต่ไม่คิดว่าดู
เออ
อืม
รี่จะขยี้ออกมาได้ดีขนาดนี้
คือทำมาดีเกิน
ใช่ใช่
อืม แต่ก็ต้องแบบ
ทำมาดีมาก
ยอมรับนะว่าทุกคนในกลุ่มอะตั้งใจทำตรงส่วนนี้แบบ
อืม
อืม
ตรงงานตรงนี้มากๆ ทุกคนเข้าใจไหมแบบ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นตัววางบท หรือว่า
ใช่
อืม
วางพล็อตวางอะไรต่างๆ หรือว่าพ็อปการทำอะไรเงี้ย ทุกคนทำมาตั้งแต่เริ่มถ้าคุณอ่าถ้าแบบทุกคนในช่องอ่ะที่ดูอยู่นะครับ
อืม
เห็นว่าใน ข้างหลังอ่ะ background อ่ะมันเป็นแบบเขียน
อืม
เอ
ว่าบันเทิงเกมลับอ่ะ
อืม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 
อันนั้นอ่ะทุกคนในกลุ่มทำเองนะ
ใช่ช่วยกันทำไปนั่งแบบระบายสีเองตากล้องนะตากล้องแบบเพื่อนทุกคนก็ไปนั่ง
ใช่
อืม
ระบายสีช่วยกันอะไรเงี้ย
ใช่แล้วระบายด้วยกากกาแฟกับน้ำอ่ะ
ใช่ใช่
ถูก
คือแบบตั้งใจทำงานนี้จริงๆอืม
เออก็เลยอยากให้แบบทุกคนอะไปติดตามจากช่องหลักนะคะผมเซโซนนั่นเองนะคะ
ใช่
เราจะมีคลิปใหม่ๆมาเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นรายการต่างๆบันเทิงเกมลับ หรือว่ารายการต่อไปซึ่งที่กำลังจะปล่อยออกมาเนาะอะไรอย่างเงี้ย
อืมเป็นความลับเป็นความลับ
เออแต่จริงๆคือแต่จริงๆคือมีคลิปหนึ่งอะปล่อยออกมาแล้วนะ เดี๋ยวเราจะแบบ
ใช่
เดี๋ยวเราจะมาทำตามอ่าพูดเกริ่นเกริ่นนะพูดเกริ่นเกริ่นนะทำตาม
อ่าใช่ เกินเกินไว้ก่อน
อ่ะ ซึ่งฝากติดตาม ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกับช่องเซโซนด้วย
อืม
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง แล้วก็ติดตาม subscribe ช่องนี้ด้วยนะฮะผม
ตึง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 
สำหรับวันนี้ก็เราลาไปก่อนเนาะเออ
ใช่เรา
เห็น react ของเราแล้วก็แบบ น่าจะตลกอยู่พอสมควร
ปวดกรามแล้วเนี่ย
นี่
คือตีนกาขึ้นหมดแล้วอ่ะตอนเนี้ย
อืม
เออ
อืม
โบท็อกเขายัง
ชอบ
เดี๋ยวต้องเข้าละ
อืม
อ่ะสำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊าย
บ๊ายบายน
บ๊ายบ
บาย
ะ
าย